สวัสดีครับ Hroyrang Studio เมื่อวันก่อนนี่มีเหตุการณ์สะเทือนใจเกิดที่พารากอน จนมีหลายๆคนเนี่ยโยงไปนู่นไปนี่แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยจำเลยของสังคมก็คือเกม ก็เลยเกิดแฮชแท็กอย่าโทษเกมเกิดขึ้น ก็คือเมื่อวันก่อนวันที่สามตุลามีเด็กอายุสิบสี่คนหนึ่งมันไปก่อเหตุสะเทือนใจอยู่ที่ห้างสยามพารากอน จึงทำให้มีผู้เสียชีวิตสองคนแล้วก็บาดเจ็บห้าคน ซึ่งผู้เสียชีวิตคนหนึ่งเนี่ยเป็นนักท่องเที่ยวชาวจีน ซึ่งจะมาเที่ยวเมืองไทยครั้งแรกด้วยโครงการฟรีวีซ่า เป็นเรื่องจนได้และอีกคนหนึ่งอ่ะก็คือชาวพม่าซึ่งมาทำงานอยู่ในพารากอนแห่งนั้น ซึ่งนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยมีลูกแฝดมาด้วยสองคน ลูกแฝดเนี่ยหลงพลัดกับแม่เขา แต่ว่ามีคนไทยที่ใจดีน่ะก็ไปช่วยเอาไว้ได้ อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากเลย และในที่สุดเนี่ยตำรวจก็มาควบคุมสถานการณ์ได้ แล้วรปภกับไฟแมนของห้างเนี่ยก็ได้รับคำชื่นชม เพราะว่ารปภเนี่ยเตรียมพร้อมมากเลยครับ พาคนบอกไปทางนี้ทางนี้หนีทางนี้ทางนี้ ไอ้ผู้คนที่ก็ตกใจวิ่งกันโอลหมาน ไอ้ความตกใจเนี่ยบางที เพราะว่าเราไม่รู้ไง วิ่งกันไปวิ่งกันมาบางทีวิ่งไปเจอไอ้คนร้ายเนี่ยยุ่งเลยแต่เนี้ยไอ้คนที่เป็นคนเกาหลีเนี่ยกลับรู้เลยบอกว่าเขามี เอส เอ็ม เอส ของเขามาบอกเลยบอกว่าอ้าวอยู่ตรงนี้นะมีเกิดเหตุเกิดตรงนี้อยากอย่าวิ่งไปตรงนี้ บอกหมดรู้หมด แต่การรายงานของประเทศไทยมันไม่มีแม่งเกาหลีนี่มันดีกว่าประเทศไทยพอเกิดเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยสื่อในต่างประเทศและรวมทั้งประเทศไทยอ่ะก็รายงานกันไปต่างๆนานาที่สำคัญแล้วเนี่ยเขาพูดถึงความปลอดภัยหนึ่งอันดับแรกเลยเนี่ยการตรวจอาวุธต่างๆการเข้าห้างเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยมีการตรวจอย่างดีมีการค้นกระเป๋าอะไรอย่างดีพอสักพักหนึ่งพอเรื่องซาไปมันก็กลับมาเป็นแบบนี้แล้วตอนนี้ก็เกิดปัญหาทำให้คนเนี่ยไม่กล้าจะเดินทางไปไหนแล้วเพราะเป็นห่วงการบริหารงานของราชการไม่ใช่ไม่ใช่แค่รัฐบาลนะมันราชการทั้งหมดทั้งประเทศเลยเพราะอะไรไปที่เดินบันไดเลื่อนก็กลัวแล้วขาคุณเป็นอะไรเปล่าวะไปเดินห้างก็กลัวแบบนี้คนที่เคยไปที่โคราชก็เจออีกแบบนึงหลายอย่างความที่มีเสถียรภาพแม้กระทั่งเดินไปตามท่อผ่านผ่านท่อระบายน้ำก็ไม่รู้ว่าท่อมันจะหักลงไปหรือเปล่าความปลอดภัยเนี่ยความมั่นคงในชีวิตเนี่ยมันไม่มีหลายๆคนก็พูดถึงว่าประเทศไทยเนี่ยต้องมีระบบ emergency alert สักทีเพื่อเป็นการเตือนภัยผ่านมือถือแล้วก็ต้องคิดให้รอบคอบด้วยนะเว้ยเพราะว่ามีคนใช้มือถือที่ไม่ใช่สมาร์ทโฟนเป็นมือถือธรรมดาเพราะฉะนั้นการเตือนภัยมาตั้งแต่ เอส เอ็ม เอส ง่ายๆก่อนเลยต้องครอบคลุมไม่ใช่พอทำไปทำมาไม่แก้ไขปัญหาไม่ได้อีกก็อย่างที่บอกแล้วไงมีคนเกาหลีที่มาในห้างเนี่ยมันรู้ก่อนคนไทยอีกเหมือนในหนังเกาหลีก็เหมือนกันไม่ว่าจะเกิดภัยธรรมชาติอะไรเนี่ยการเตือนภัยมันจะทำให้รู้ว่าอ๋อเดี๋ยวตรงนี้มันมีปัญหาอย่างนี้พวกเราจะต้องแก้ไขอะไรญาติที่อยู่ตรงนั้นเราจะบอกเขาได้ยังไงหรือว่าเขารู้ตัวแล้วหรือยังเขาเตรียมพร้อมยังไงบางคนตกใจอยู่ในสถานที่เกิดเหตุคิดไม่ออกแต่ญาติอยู่ที่อื่นพอจะอธิบายได้บอกเฮ้ยมึงทำอย่างนี้นะค่อยๆใจเย็นๆอย่างแบบนี้แหละแต่ของเมืองไทยเนี่ยต้องผ่านแอปพลิเคชันต่างๆไอ้เพจต่างๆแม้กระทั่งไรเดอร์ส่งอาหารก็ยังมีแจ้งบอกกันก็เลยเล่าเล่าเล่าต่อกันมาแต่ส่วนสัดส่วนของรัฐบาลเนี่ยไม่มีก็ไม่เป็นไรแก้ไขให้ทันและต่อไปอย่าให้มีปัญหานี้อีกนี่กี่ครั้งแล้วเนี่ยตั้งแต่โคราชมาหนองบัวลำพู แล้วก็มาที่นี่อีกพารากอนต่อไปจะเป็นที่ไหนพอไปไปมามาแล้วก็มานึกถึงแล้วเออแล้วไอ้อาวุธนี่มันไปเอาเอามาจากไหนว่ามันผิดกฎหมายไหมกลายเป็นไอ้แบงก์กันเนี่ยมันสามารถจะมาดัดแปลงได้แล้วข้อกฎหมายของเจ้าหน้าที่ตำรวจก็บอกมาแล้วว่ามันไม่ใช่อาวุธปืน อ้าวตายหาแล้วมันไม่ใช่อาวุธปืนก็เลยไม่มีความผิดกฎหมายในในเรื่องอาวุธแต่พอมันดัดแปลงแล้วเนี่ยมันก็ต้องเป็นอาวุธปืนสิวะใช่ไหมตอนที่มันยังไม่ได้ดัดแปลงมันไม่เป็นอาวุธปืนอ่ะข้อกฎหมายแม่งก็ตามไม่ทันอีกติ๊งต้องเหลือเกินไอ้กฎหมายอาวุธอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ล้าสมัยมากอีกอย่างหนึ่งนะประเทศไทยเนี่ยแม่งครอบครองอาวุธเนี่ยมากที่สุดในอาเซียนเนี่ยคิดเอาแล้วกันว่าความปลอดภัยของคนเราเนี่ยมันมันมากน้อยแค่ไหนคนเขาก็เลยพูดถึงว่าถึงเวลาหรือยังที่จะต้องแก้กฎหมายแล้วก็ปราบปรามเรื่องนี้อย่างจริงจังสักทีหนึ่งวันนี้มีนักข่าวถามผบ.ตำรวจบอกว่าเรื่องปราบปรามอาวุธปืนเนี่ยไม่ต้องพูดถึงทำอยู่แล้วเฮ้ยถ้าทำอยู่แล้วเนี่ยมันจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ได้ยังไงแสดงว่าทำไม่ได้เรื่องเพราะฉะนั้นต้องปรับปรุงอย่าเถียงนักข่าวคิดในใจแต่ที่พีคที่สุดจนมันเป็นแฮชแท็กขึ้นมาแม่งก็บอกว่าใครๆอ่ะก็มองเห็นว่าเนี่ยแสดงว่าเด็กคนเนี้ยมันติดเกมเป็นเพราะเกมเกมอีกแล้วเหรอวะ เกมอีกแล้วเพราะอะไรเพราะเพราะว่าเด็กคนนี้เวลาเขาไปตรวจแล้วเนี่ยมันมีการเล่นเกมมีการเกมที่เกี่ยวกับการที่ต้องใช้อาวุธนู่นนั่นนี่ซึ่งไอ้เกมทุกเกมเนี่ยมันจะมีคนเล่นเป็นล้านล้านคนแล้วล้านล้านคนก็ไม่ได้ทำพฤติกรรมเหมือนกันแล้วไอ้คนที่มีพฤติกรรมแบบนี้บางคนก็ไม่ได้เกี่ยวกับเกมเพราะฉะนั้นเกมมันคือส่วนประกอบเสริมสร้างนิดนึงสมมุติว่าไอ้คนเด็กอายุห้าขวบเนี่ยมันมาเล่นเกมแบบรุนแรงเนี่ยโอเคมันผิดประเภทไม่มีคนดูแลอย่างเงี้ยก็จะทำให้มันทำอะไรโอเวอร์เกินวัยแต่ถ้าเกิดมันเล่นตามอายุของเขาเนี่ยมันก็คือคนมันชอบเกมเท่านั้นเองส่วนไอ้ที่มันจะชอบไปทำร้ายคนอื่นอันนั้นก็คือความคิดของมันสมัยก่อนไอ้ตีใหญ่มันก็ไม่เคยเล่นเกมมันยังไปทำร้ายคนอื่นได้เลยใช่ไหมบางสื่อก็เอาแชทเก่าๆที่เขาพูดถึงเรื่องการเล่นเกมยิงปงยิงปืนหลายๆคนก็บอกว่าเอ้าถ้ามันเล่นเกมแล้วก็ติดเกมจริงๆอ่ะมันไม่มีเวลาเอาเงินมาซื้อเอาไปซื้ออาวุธจริงนี่หรอกแม่งไปซื้ออาวุธอยู่ในเกมก็เล่นอยู่ในเกมอันนั้นคือคนที่ติดเกมจริงๆส่วนไอ้อันเนี้ยถึงไม่ติดเกมคือมันมีวิธีคิดที่จะมาใช้กับชีวิตจริงอยากจะทดสอบจริงๆอยากจะตื่นเต้นมากจริงๆมันสามารถจะดูหนังแนวสืบสวนสอบสวนหนังในแนวแบบนี้ก็ได้แล้วก็วิธีคิดต่างๆมันสามารถคิดด้วยตัวเองเพราะใจมันฝักใฝ่ตรงนี้ตอนเขาเนี่ยมันมีชาวจีนเนี่ยเขาเคยไปถ่ายรูปที่สนามยิงปืนแถวๆนั้นแถวๆบ้านในบ้านนี่แหละแล้วเขาก็ไปเห็นเขาก็ถ่ายรูปไว้เลยนะไอเด็กคนนี้ใส่อาวุธใส่กระสุนเร็วมากเขายังว่าโหมันยิงติดต่อเนื่องเป็นร้อยร้อยนัดได้ต่อเนื่องเลยเขาก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้ตามทำไปทำมาไอคลิปที่ชาวจีนคนนั้นถ่ายอ่ะเขามาดูข่าวที่มันมีเรื่องเมื่อวันก่อนเนี่ยไอชาวจีนคนนั้นบอกอ้าวตายห่ามันคนเดียวกันนี่ว่าแสดงว่ามันมีการฝึกฝนมีการซักซ้อมมีวิธีคิดที่ดีแล้วไอ้นี่ไม่ใช่ธรรมดานะอย่าไปเชื่อนะที่นักข่าว เอ่อทั้งนักข่าวทั้งเจ้าหน้าที่อ่ะพอพอไปถึงปุ๊บมันมีแผนการนะโทรไปหาหนึ่งเก้าหนึ่งด้วยตัวมันเองเว้ยเออแม่งโทรไปเองแล้วแม่งก็ไปบอกหนึ่งเก้าหนึ่งบอกว่าผมอายุสิบสี่นะเออผมทำอย่างนั้นอย่างนี้ไอ้หนึ่งเก้าหนึ่งก็ไม่ได้ถามต่อเลยพอพอมันบอกว่าผมอ่ะกำลังเอาปืนจ่อตัวเองสามารถเล่าเรื่องราวเพื่อจะโยงว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนจิตไม่ปกติบอกว่าจะทำร้ายตัวเองแต่จริงๆแล้วก็คือไปทำร้ายคนอื่นเสร็จแล้วอ่ะเรื่องราวก็ไปผูกต่อกันอีกทีนึงไอ้นี่ก็พิรุธอยู่ดีๆมึงมึงถ้ามึงเป็นคนสติหวาดกลัวหวาดหลอนหลอนเนี่ยมันไม่มันไม่โทรไปหนึ่งเก้าหนึ่งจริงมีใครมั่งมี หนึ่งเก้าหนึ่งเนี่ยคือวางแผนมาแล้วแล้วมีคนเห็นมันอยู่ในห้องน้ำก่อนที่จะเกิดเหตุด้วยนะเขามีคลิปออกมาเนี่ยผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเห็นมันเข้าไปในห้องน้ำเตรียมอาวุธเตรียมอะไรอย่างหลายหลายๆอย่างเลยมันไม่ได้เป็นความหลอนมันเตรียมพร้อมมาเลยเพื่อจะมาหลอกสังคมแล้วมันก็แกล้งบ้าพอตำรวจมาโทรไปหาตำรวจฮะมันมีคนดำๆกูก็ทำได้คอยดูนะ มันมีคนดำๆเฮ้ยอย่าอย่าอย่าแบบเนี้ยใครๆก็ทำได้แล้วการที่ไปหาหมอเนี่ยประวัติของหมอที่มันไปหาคนปัจจุบันเนี่ยเพิ่งไปหามาครั้งสองครั้งเองประวัติเก่าๆก็เสือกไม่มีมันวางแผนมาอย่างดีหรือเปล่าอันเนี้ยมองอีกมุมนึงสังคมอย่าเพิ่งลืมแล้วก็อย่าไปเชื่อทั้งหมดการแกล้งเรื่องราวต่างๆเนี่ยมันสามารถทำได้แกล้งหลอนแกล้งอะไรใช่ไหมแล้วตำรวจก็ไปเชื่อเหมือนกับว่าเหมือนถูกสังคมพาไปอ่ะตำรวจอ่ะว่าถ้าเกิดเราเอาผิดกับไอ้คนคนนี้เด็กอายุสิบสี่เนี่ยแล้วตำรวจจะเป็นคนไม่ดีแล้วมีสังคมบางส่วนเนี่ยบอกว่าเอ่อตำรวจเนี่ยทำถูกต้องแล้วทำตามขั้นตอนที่ละมุนละม่อมแบบนี้ทำให้อ่าเด็กเนี่ยเขาดีเรื่องสิทธิมนุษยชนเรื่องสิทธิของผู้ต้องหาโอเคมันมันตามกฎหมายมันใช่แต่ต้องมองอีกมุมหนึ่งด้วยว่าชีวิตคนที่ถูกทำร้ายอ่ะมันก็สำคัญเหมือนกันไม่ใช่บอกเป็นเป็นห่วงแต่เด็กที่มันเป็นคนทำร้ายคนอื่นเป็นห่วงพ่อแม่เด็กที่ทำร้ายคนอื่นแล้วไม่เป็นห่วงพ่อแม่เหยื่อบ้างที่โดนไปนั่นน่ะทั้งความหวาดกลัวของคนที่อยู่เนี่ยทุกวันเนี้ยคนถึงไม่ได้ถูกไม่ได้ถูกทำร้ายโดยตรงหนีไปหนีมาเนี่ยแม่งฝังอยู่ในความทรงจำอ่ะแม่งไปห้องน้ำใครไปเจออยู่ในห้องน้ำแม่งก็ไม่กล้าเข้าห้องน้ำใช่ไหมใครไปเจออยู่ในร้านอาหารร้านนั่นเนี่ยแม่งไปเดินผ่านแบบมันหวาดผวาแม่งติดตัวเข้าไปตลอดชีวิตเหมือนกันทุกๆคนน่ะก็ถูกทำร้ายไปพร้อมๆกันทั้งสังคมเพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่าไปเป็นฮีโร่ในลักษณะนี้ต้องตรงไปตรงมาถึงจำความจำเป็นจะต้องเอาไอ้เด็กนี่มึงหลอกกูหรือเปล่าต้องคิดตรงนี้ด้วยอย่าไปคิดว่ามันเป็นโรคจิตมันซื่อมันมันถูกหลอนไม่ใช่อาจจะหลอนจริงหรืออาจจะแกล้งหลอนมันต้องมีทั้งสองมุมแล้วต้องให้สองทั้งน้ำหนักทั้งสองมุมเนี่ยเท่าเท่ากันสังคมอย่าไปยอมใช่ไหมมันแกล้งเนี่ยแสดงว่ามันมีความคิดเลยแกล้งโทรไปหาหนึ่งเก้าหนึ่งอันนี้มองอีกมุมนึงนะแล้วก็วางแผนเรียบร้อยเลยคนที่วางแผนมาดีอย่างดีเนี่ยตอนเขาคุยกับเพื่อนเขายังมีอวดเลยว่าเขาซ้อมยิงปืนตอนที่แม่เขาถามว่า ทำไมเรียนหนังสือไม่เก่งจะต้องอย่างนี้เขาก็โพสต์ภาพว่าเขาซ้อมยิงปืนมีการซ้อมยิงปืนอย่างดีอันดับแรกเลยเนี่ยไอ้สนามยิงปืนที่ไอ้เด็กคนนี้ไปซ้อมอ่ะต้องไปจัดการมันก่อนเลยมึงให้เด็กอายุสิบสี่เข้าไปยิงไปซ้อมได้ยังไงไม่มีการตรวจสอบอะไรอย่างดีแล้วกระสุนอะไรต่างๆพอมีเงินไปซื้อน่ะกระสุนเขาห้ามขายมั่วตัวเด็กอายุสิบสี่ก็ซื้อไม่ได้อันนี้มันก็ซื้อได้เพราะอะไรเพราะว่าสนามยิงปืนที่ไหนก็แล้วแต่ถ้าเกิดเป็นขายให้กับคนธรรมดาสิบนัดละสิบสองบาทเด็กคนนี้แม่งมีตังค์แม่งไปซื้อยี่สิบขายไหมแม่งก็ขายแล้วก็แทงชื่อคนอื่นไปเพราะฉะนั้นต้องไปจัดการไอ้สนามยิงปืนนี่ก่อนเลยมึงเอาไงมึงมั่วตัวนี่ว่าไอ้มาตรการมาตรฐานของกฎหมายมันต้องเข้มข้นแล้วก็ชัดเจนและอีกสามอีกอันหนึ่งที่เขาพูดถึงนะไอ้อายุเนี่ยตอนเนี้ยแม่งเริ่มแล้วไปทำร้ายคนนู้นไปปล้นตรงนี้ทำอะไรหลายๆอย่างเนี่ยพอแม่งอายุไม่ถึงเนี่ยอายุสิบสี่สิบห้าเนี่ยมันก็ติดเด็บนิดๆหน่อยๆแล้วก็ออกมาโดยเฉพาะไอ้คนอายุสิบสี่นี่มีบางคนก็พูดนะเฮ้ยคนที่อายุสิบสี่ยังไม่ถึงสิบห้านี่นะแล้วยังไม่เคยทำคดีอะไรเนี่ยมันได้สิทธิ์ได้สิทธิ์ใช้ชีวิตของคนอื่นฟรีไปหนึ่งชีวิตทำอะไรก็ได้สองสามชีวิตก็ได้คือหนึ่งครั้งมึงถือว่าครั้งเดียวเงี้ยเหรอถูกไหมแล้วใครเป็นเหยื่อครอบครัวใครเป็นเหยื่อก็ไม่ได้ไม่เอานะแบบเนี้ยไม่ไหวว่ะสังคมมันจะต้องมีความก้าวหน้ามีความชัดเจนมากกว่านี้ฮะแล้วก็ไอ้เรื่องโทษเกมเนี่ยมันเหมือนพยายามชี้นำต่างๆรู้สึกว่าอะไรก็ไม่รู้กูโยงเข้าเกมเนี่ยรู้สึกว่ากูเนี่ยจะปลอดภัยหมายถึงว่านำหน้าทางความคิดทั้งนักข่าวทั้งสื่ออะไรต่างๆเนี่ยพยายามจะโยงถามคำถามชี้นำไปที่ตำรวจก็เกี่ยวกับเกมไหมเกี่ยวกับเกมไหมไอ้คนที่อยู่ในเกมทำไอ้กิจกรรมอะไรต่างๆเกี่ยวกับเกมเขาก็มีความเป็นคนปกติไงเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยมึงไม่แฟร์นะนี่หว่าใช่ไหม มึงพูดอะไรกับเกมกูก็เล่นเกมกูไม่เห็นเป็นไรหลายๆคนก็เล่นเกมก็ไม่เป็นไรเพราะฉะนั้นอย่าเอาเกมไปโยงกับทุกสิ่งที่มันเกิดขึ้นในในในสังคมนี้เพราะว่าไอ้คนที่มันไปทำอะไรรุนแรงคนอื่นเนี่ยไม่มีเกมมันก็ทำได้แล้วเกมอย่างที่บอกไงเกมมันก็ไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างคนเล่นเกมฟุตบอลกูไม่เห็นมันจะเตะฟุตบอลเก่งเลยถ้าอย่างนั้นใครเล่นเกมฟุตบอลนี่กูจะเป็นนักฟุตบอลระดับโลกเป็นโรนัลโดกันหมดทุกคนแบบนั้นใช่เหรอโทษกันไปโทษกันมาก็เลยไอ้มีแฮชแท็กติดอยู่ใน Twitter เท็น เอ็กซ์ นั่นเลย แฮชแท็กอย่าโทษเกมเอาง่ายๆก็ไอ้กลุ่มของไอ้เด็กที่มันเกิดเรื่องเนี่ยมันก็คุยกันเพื่อนมันทุกคนก็ไม่เห็นออกมาทำแบบไอ้เด็กบ้านี่คนเดียวเนี่ยมันทำอยู่คนเดียวเล่นเกมคุยเรื่องเกมไม่ใช่ไหมลูกหลานเราก็ทำก็เล่นเล่นเกมก็คุยกันเรื่องเกมมันก็ไม่มีปัญหาไงเพราะฉะนั้นมันเป็นแค่เศษหนึ่งส่วนสิบหรืออาจจะไม่ถึงเลยซ้ำไอ้เรื่องเกมเนี่ยมันก็แค่ส่วนเสริมหรือไม่ใช่แต่ที่สำคัญอ่ะมันอยู่ที่การเลี้ยงดูการเลี้ยงดูคือพ่อแม่ได้ใส่ใจเขาไหมหรือว่าพ่อแม่ไปกดดันอะไรเขาทำให้เขาถูกแรงกดดันจากพ่อแม่ก็เลยไปหาอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อมันจะมาระบายความรู้สึกได้รู้สึกว่าตัวเองอ่ะเป็นฮีโร่ในเรื่องใดเรื่องหนึ่งอย่างไอเด็กคนเนี้ยพ่อแม่บอกว่ามันมีปัญหาเรียนคณิตไม่เก่งก็จะต่อต่อว่าอยู่เรื่อยๆมันก็รู้สึกว่ากูเป็นฮีโร่เรื่องนี้นี่หว่า เรื่องยิงปืนเว้ยกูไปซ้อมมวยฝึกเนี่ยมีหลายคนชมเลยกูนี่อายุเท่านี้เองยิงป๊บป๊บป๊บร้อยนัดแป๊บเดียวนี่ไงมันก็เลยเกิดเรื่องนี้ขึ้นมาว่าตอนนี้แหละคือเรื่องที่เป็นฮีโร่เสร็จแล้วเนี่ยการวางแผนเป็นช่องเป็นฉากของของไอเด็กคนนี้มันก็เลยเกิดขึ้นเพราะว่าเขาอ่ะไม่ใช่เป็นเด็กที่แบบไอโง่โง่เตอเตอไม่มีอะไรเลยเขามีการวางขั้นแผนทุกอย่างเป็นขั้นเป็นตอนไม่ใช่ธรรมดาเวลาคุยกับทุกคนคุยกับหนึ่งเก้าหนึ่งไอเด็กคนนี้ก็บอกว่าอายุสิบสี่คุยกับไอคนตำรวจที่เข้ามาชาร์จตัวเขาก่อนที่จะเข้ามาเขาก็บอกว่าอายุสิบสี่แล้วพอหลังที่ถูกจับตัวไปได้แล้วเนี่ยก็ร้องห่มแกล้งทำท่าร้องไห้เศร้าๆแล้วก็บอกว่าเขาอายุสิบสี่เพราะว่ามันศึกษาประวัติข้อมูลมาแล้วว่าอายุสิบสี่เนี่ยมันจะรอดปลอดภัยและแล้วทำไปทำมาเนี่ยคนคงจะมีทนายมีอะไรแนะนำเรียบร้อยไปแล้วหลายคนก็บอกว่าสังคมไทยเนี่ยมันต้องการหาคนผิดไว้แล้วพอมองไปหันซ้ายหันขวาเนี่ยสิ่งที่จะผิดในเรื่องนี้แม่งเอ้ยง่ายว่ะไอ้ทั้งตำรวจก็เห็นด้วยนักข่าวก็เห็นด้วยเพราะอะไรถ้าเกิดบอกว่าเรื่องอาวุธปืนในต่างๆเนี่ยตำรวจก็รู้สึกว่ากูควบคุมไม่ดีเว้ยถ้าเป็นเกมเนี่ยสบายใจตำรวจก็รู้สึกว่าใช่นักข่าวก็รู้สึกว่าใช่ผู้ใหญ่บางคนอ่ะที่คิดอย่างนี้อยู่แล้วก็ใช่เพราะฉะนั้นเกมมันก็เลยเป็นจำเลยของเรื่องนี้ไปโดยปริยายแบบเถียงไม่ออกซะด้วยซ้ำในเมื่อมีคนมาโทษเกมก็มีคนบอกว่าเอางานวิจัยจากต่างประเทศมาเลยบอกว่าเกมเนี่ยมันไม่ได้มีส่วนที่ทำให้เยาวชนเนี่ยมีสร้างความรุนแรงอะไรอย่างเดียวทั้งหมดแต่เกมเนี่ยมันสร้างทั้งเรื่องราวต่างๆสมาธิอะไรต่างๆมันสร้างไปพร้อมๆกันที่เหลือมันอยู่ที่อุปนิสัยของแต่ละคนบางคนก็มองว่าไอ้พวกที่มันโพสต์ว่าเกมเป็นต้นเหตุของปัญหาเนี่ยมันก็รู้ว่าไม่ใช่เกมแต่มันก็อย่างที่บอกในสังคมไทยมันต้องหาคนผิดมันก็เลยหาว่าเอาวะกูโพสต์ว่าเกมเนี่ยเดี๋ยวจะมีคนมา engagement โพสต์ของกูเยอะๆนั่นไงมันก็เลยกลายเป็นเรื่องนี้การเล่นเกมที่สร้างอาชีพแล้วก็กลายเป็นนักกีฬา e-sport ประเทศไทยก็เป็นแชมป์ e-sport ก็เหรียญทองเนี่ยระดับโลกก็ต้องสี่เหรียญห้าเหรียญบางคนบอกว่าเอ้ยการเล่นเกมเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เป็นอย่างนั้นจริงๆนะเพราะว่าอย่าเอาตัวเองมาเป็นบรรทัดฐานเพราะว่าว่าตัวเองเนี่ยเล่นเกมยังไม่เห็นเป็นอย่างนั้นเลยเอาตัวเองมาเป็นบรรทัดฐานไม่ได้เอ้าในเมื่อมึงไม่ให้คนอื่นเขาเอาตัวเองเป็นบรรทัดฐานแล้วไอ้คนที่มันพูดเนี่ยมันเอามาเป็นบรรทัดฐานทำไมคือสังคมเราอ่ะจะต้องมีโต้แย้งมึงมึงขวากูต้องซ้ายเพื่อมันจะได้ให้รู้สึกว่าต่างคนต่างมีความคิดเห็นตามที่ตัวเองเนี่ยต้องการจะสื่อสารซึ่งต่างคนก็ต่างมีเหตุผลนะบางคนบอกว่าบางคนเนี่ยมันแยกแยะไม่ได้ไงว่าเกมเป็นยังไงบางคนอินจัดเหมือนกับดูหนังเหมือนกันนะหนังเรื่องเดียวกันเนี่ยบางคนร้องห่มร้องไห้โอ้โหน้ำตาท่วม <laughs> ท่วมโรงหนังเลยบางคนนี่นะดูอ่ะไม่เห็นจะรู้สึกอะไรเลยความรู้สึกที่แตกต่างกันแต่ครั้นี้ที่เขาบอกว่าอย่ามาโทษเกมอย่างเดียวเนี่ยมันมีค่าอัตราเฉลี่ยมันมีความทดสอบมาวิการงานวิจัยมาไงเพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกว่าจิตใจของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันมันก็เลยต้องมีการดูแลของครอบครัวเนี่ยมาเสริมก็หลายๆคนเนี่ยพอเหตุการณ์นี้ต่างประเทศพูดถึงประเทศจีนพูดถึงโดยเฉพาะประเทศจีนสำคัญเลยนะครับเพราะว่ามันจะมีสื่ออยู่สื่อหลายๆที่เลยแหละของประเทศจีนอ่ะเหมือนเหมือนกับว่าเป็นการแอนตี้ไม่ให้มาประเทศไทยมันมีข่าวเก่าๆเกี่ยวกับจีนเทาโจมตีกันไปโจมตีกันมาเรื่องนี้มันก็เลยเป็นเรื่องคราวที่แล้วกระทิงก็ที่ภูเก็ตไอ้เรือล่มกว่าจะง้อกันให้ประเทศจีนมาเที่ยวเนี่ยประเทศไทยก็ต้องการคนนักท่องเที่ยวต้องการเงินรายได้จากการท่องเที่ยวซึ่งเรื่องนี้ทางจีนเขาพอมีข่าวมาปุ๊บเนี่ยก็มีนักท่องเที่ยวหลายๆคนเนี่ยเขาออกมาพูดเลยว่าเฮ้ยไม่กล้ามาแล้วประเทศไทยเนี่ยทำให้การท่องเที่ยวเนี่ยมันอาจจะ <coughs> สูญเสียรายได้ไปเพิ่งมันเพิ่งจะ พัฒนาในทางที่ดีขึ้นจากฟรีวีซ่าคราวนี้นายกก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะบินไปขอโทษคนจีนที่นู่นเลยเอออย่าลืมทำข้าวเหนียวมะม่วงไปแบบท่านประวิตรด้วยนะครับแล้วก็มีคนพูดถึงว่าเอ้ยการที่หลายๆคนนี่นะพอเจอไอ้นี่ไอ้เด็กคนนี้ปุ๊บมีการสืบในนักสืบโซเชียลของเราเนี่ยมันเร็วมากเรียนโรงเรียนอะไรบัตรประชาชนอะไรแม่ชื่ออะไรพ่อชื่ออะไรส่งลุงลุงลุงลำนักจิตวิทยาเขาบอกว่าแบบนี้เป็นวิธีการที่ทำไม่ถูกต้องมันทำให้เขาเนี่ยมันเสียสิทธิ์สิทธิ์ของเขาแล้วก็มันไม่ไม่เหมาะสมซึ่งคนหนึ่งก็คิดอย่างนั้นว่าเออมันเป็นโอกาสของไอ้เด็กคนนี้มันจะกลับตัวในวันข้างหน้าครอบครัวเขาจะได้ไม่ต้องเสื่อมเสียแต่คราวนี้อีกคนหลายๆคนมองบอกว่าอ้าวก็ต้องรู้ดิไอ้บ้าเนี่ยแม่งหน้าตาเป็นยังไงใช่ไหม ไอ้พ่อแม่ก็ไม่ค่อยอยากรู้เท่าไหร่แต่รู้ว่าหน้าตาเป็นยังไงเรียนที่ไหนหลายคนก็อยากรู้เพราะว่าเกิดใกล้ๆกับที่ลูกเราไปเรียนหนังสือเราจะได้ระวังตัวมากขึ้นแล้วก็บอกลูกไอ้หน้าตาอย่างนี้พอมันเดินผ่านมาอย่าเข้าไปใกล้มันมันมันก็เป็นสองมุมมุมหนึ่งก็บอกว่าจะทำให้เด็กคนนี้จะมีชีวิตอยู่ในวันข้างหน้ายังไงคราวนี้ก็มีคนถามว่าเอ้าแต่ถ้าเกิดเนี่ยเขาเอ่ออายุไม่ถึงหลุดคดีนี้ออกมาอายุสิบสี่มันก็หลุดคดีนี้ออกมาเรื่องราวอะไรต่างๆแล้วไอ้เด็กคนนี้มันจะมีชีวิตอยู่ในสังคมยังไงถ้าเกิดว่าสภาพจิตเขาไม่ดีก็ต้องไปรักษาจนหายและจะอยู่ต่อไปยังไงอันเนี้ยเป็นเรื่องสำคัญในสังคมว่าจะให้โอกาสเด็กคนนี้แบบไหนอะไรยังไงถ้าหมายถึงว่าเขาเป็นโรคจิตจริงๆแต่ถ้าเกิดมันไม่ใช่แม่งหลอกสังคมเราขึ้นมาเนี่ย <laughs> แม่งไม่ใช่ธรรมดานะหลอกได้ทั้งหมดเลยแล้วก็ออกมาอันเนี้ยเราสร้างเรียกว่าเราสร้างปีศาจตัวใหม่ขึ้นมาในสังคมเลยวันข้างหน้านี้ถ้าเกิดไอ้นี่มันไปทำอะไรที่แบบมากมายกว่านี้คนที่มาพูดถึงเรื่องสิทธิมนุษยชนกับประชาชนทั้งหลายเนี่ยไม่รู้เขาจะมองหน้าตัวเองในกระจกยังไงนะครับสรุปแล้วเนี่ยปัญหาทั้งหมดตรงนี้ในในด้านข้อกฎหมายเนี่ยก็คือหนึ่งอันดับแรกเลยนะครับก็คือไอ้เรื่องด้านอาวุธควบคุมให้ดีแล้วอย่าให้ไอ้ แบงก์กันเนี่ยมันหลุดรอดออกมากลายเป็นของเล่นอย่างเดียว <laughs> ใช่ไหมอันนี้ก็เรื่องหนึ่งแล้วก็เรื่องอายุอายุเนี่ยต้องปรับลงมานะเด็กที่มันเกเรหลายๆอย่างเนี่ยมันอายุไม่ถึงไม่ถึงสิบแปดไม่ถึงสิบห้าก็มีเดี๋ยวนี้เยอะ